สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีมีนนะคะคนราศีมีนเนี่ยนะคะเจ้าตัวเนี่ยนะคะเป็นช่วงที่หารายได้เนี่ยนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่ก็จะมีรายได้หลากหลายรายจ่ายก็หลากหลายได้ด้วยเช่นกันนะคะมีทั้งรายรับรายจ่ายหมุนเวียนกันเข้ามาแต่คุณก็อาจจะมีความเครียดความทุกข์ความรู้สึกอึดอัดความกดดันบ้างบอกไม่ถูกนะคะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะก็คือชีวิตเราเนี่ยนะคะมันก็จะต้องเจอกันทุกราศีนะคะซึ่งมีดาวบาปเคราะห์เนี่ยเข้ามาประชันชิด ราหูอยู่ข้างหน้าเสาอยู่ข้างหลังนะคะทำอะไรต้องมีความละเอียดรอบคอบยังดียังดีนะคะที่ดาวพฤหัส เป็นดาวตัวตนของเราก็อยู่ด้านหน้าด้วยนะคะก็ยังมุมานะมีความคิดความพยายาม ในการ หารายได้นะคะในการสร้างรายได้นั่นเองนะคะตัวเราก็อาจจะมีความอึดอัดมีความหงุดหงิด ได้ง่ายเหมือนอะไรก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจนะคะ แล้วถ้าได้ดูถ้าดูในเดือนนี้นะคะดูในเดือนนี้ การเงินการทองของเราเนี่ยนะคะจะดีจะฟื้นตัวเนี่ยนะคะก็หลังวันที่สิบแปดสิงหาคมไปนะคะ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนกระดุมพระจะเข้ามาเล็งลัคนาแล้วได้ตำแหน่งมหาจักรเนี่ยนะคะก็อาจจะมีคนช่วยเหลือ ชี้แนะเรื่องการหาเงินหรือว่าคุณก็จะเริ่มมีเรื่องการเงินฟื้นตัวขึ้นอย่างดีนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคุณได้ด้วยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีมีนนะคะในเดือนสิงหาคมเนี่ย ก่อนหน้านั้นรายรายจ่ายก็เยอะนะคะรายจ่ายก็เยอะ แล้วที่ ที่มองเห็นได้อีกเนี่ยนะคะปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยนะคะในเดือนนี้เนี่ยนะคะก็จะ เขาเรียกว่า จะมีให้แก้ไขนะคะและก็จะแก้ไขได้สำเร็จด้วยนะคะเพราะว่าในเรือนอริเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีดาวอาทิตย์เนี่ยจะเข้ามาในวันที่สิบแปดนะคะสิบแปดสิงหาคม อ่าแล้วอยู่ในเรือนอริและเป็นเกษตรเนี่ยนะคะ คู่กับดาวศุกร์กับดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิแล้วดาวเจ้าเรือนมรณะ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือน สหัชชะ พันธุด้วยนะคะเพราะฉะนั้นปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับเพื่อนฝูงปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวอะไรเนี่ยนะคะที่เกิดปัญหาเนี่ย จะได้รับการแก้ไขเหมือนกันนะคะเพราะอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์และเป็นเกษตรแล้วเจอดาวเสาร์เล็งเนี่ยนะคะมันก็อาจจะทำให้กระทบกระเทือนจิตใจพอสมควรนะคะก็เหนื่อยหน่อย แต่ว่าดูแล้วมันก็จะมีทางคลี่คลายมีทางแก้ไขปัญหาอยู่นะคะ แล้วก็ดูตัวตนของคุณก็ อยู่ได้ตำแหน่งที่ดีด้วยได้ตำแหน่งราชาโชคเนี่ยนะคะก็น่าจะโอเค น่าจะโอเค ส่วนถ้าเราคาดหวังอะไรเนี่ยนะคะที่เกี่ยวพันกับ เขาเรียกว่า เรื่องความสัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะช่วงนี้ก็ยังไม่อยากให้ไปคาดหวัง นะคะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยนะคะดาวคู่ครองคนรักของเรายังอยู่ในเรือนอาริ แล้วโคจรแบบวิปริตโคจรแบบพักองศานะคะ ก็อาจจะทำให้ คาดหวังไม่ได้ คาดหวังการพัฒนา ในด้านความรัก ในด้านความสัมพันธ์ก็ยังคาดหวังไม่ได้นะคะ ยังอย่าไป อย่าไปคิดอย่าไป ให้ความหวังมาก เพราะว่าบางทีมันก็จะทำให้ผิดหวังถ้าเราไม่คาดหวังเราก็ไม่ผิดหวังและเราก็ไม่เสียใจนะคะเพราะฉะนั้นให้ดูแลความสัมพันธ์ดีๆระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครองคนรักได้ด้วยนะคะเพราะว่านอกจากดาวเจ้าเรือนปัตตานีโคจรวิปริตแล้ว ยังอยู่ในเรือนเสียก็คืออยู่ในเรือนอริแล้วยังมีดาวอังคารเนี่ยนะคะเข้ามาเล็งด้วยถึงแม้ดาวอังคารจะเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะเนี่ยนะคะก็บางทีก็จะทำให้คู่ครองใจร้อนแล้วก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่ายด้วยเช่นกันนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังนะคะระวัง ทำอะไรเนี่ยนะคะหลายๆราศีเลยส่วนใหญ่แล้วก็เหน็ดเหนื่อยนะคะดาวที่โคจรมาลักษณะแบบนี้ นะคะต้องระวังการใช้ชีวิต ให้ มีสติรอบคอบนะคะแล้วก็จะไม่เกิดปัญหา สรุปนะคะการใช้จ่ายเงินทองก็ยังค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ไม่ได้ลำบากนะคะเพราะว่าคุณก็ยังมีรายรับ ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะคะ โดยเฉพาะจะดีขึ้นเนี่ยนะคะเกี่ยวกับ รายรับของคุณเนี่ยนะคะ ในช่วงหลังวันที่สิบแปดไปนะคะก็จะดีขึ้นเพราะว่าดาวเจ้าเรือนกระดุมพระก็ได้ตำแหน่งที่ดีละนะคะตำแหน่งมหาจักรเล็งลัคนาอยู่ นี่คือสรุปนะคะการเงินนะคะต่อไปการงานค่ะ การงานก็เช่นกัน ดาวเจ้าเรือนการงาน นะคะสิบ สิบเอ็ด สิบสอง ดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยงานค่อนข้างเยอะค่อนข้างสูงนะคะ งานค่อนข้างที่จะเป็นในลักษณะที่ว่าเราอาจจะต้องมีการพลิกแพลงมีการปรับเปลี่ยนตลอดเนี่ยนะคะแล้วก็มีการแก้ไขปัญหาคุณก็จะสามารถทำมันไปได้นะคะทำมันไปได้ แต่ว่ามันก็จะดีก็จะเห็นเด่นชัด ขึ้นมาก็หลังวันที่สิบแปดเช่นกันนะคะก็จะเริ่มแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆได้ดี นะคะสำหรับเรื่องการงานปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงเหมือนกันสรุปงานกับเงินเนี่ยนะคะจะดีขึ้นหลังวันที่สิบแปดนะคะ ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยระวังการทะเลาะเบาะแว้ง ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนนะคะ มันก็ยังไม่เหมาะกับการเริ่มต้นความรักใหม่นะคะแล้วก็ระวังการทะเลาะเบาะแว้ง เพราะว่าดาวศุกร์เล็งดาวเสาร์อยู่ในเรือนอริกับวินาศเนี่ยเล็งกันอยู่ ศุกร์ก็โคจรวิปริตนะคะแล้วก็ เสาร์ก็อยู่ในเรือนสิบสอง ดาวอังคารเนี่ยนะคะเข้ามาเล็งลัคนาอีกระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครองคนรักดาวเจ้าเรือนปัตตนิดาวพุธก็อยู่ในเรือนอริอีกและโคจรวิปริตอีกอย่างเงี้ยมันก็เลย ทำให้เสียหลายจุดเพราะฉะนั้น ระวังเรื่องความสัมพันธ์ด้วยนะคะความรักความสัมพันธ์อย่าไปขัดแย้งอย่าไปทะเลาะกัน ให้ใจเย็นๆใจร่มๆถ้ารู้สึกไม่ถูกใจกันก็ถอยห่างก่อนนะคะ เพื่อป้องกันการทะเลาะกันก็จะดีค่ะอันนี้ก็เป็นแนวทาง ก็ดีสองอย่างแล้วนะคะก็คือการเงินกับการงานก็ยังโอเคหลังวันที่สิบแปดมีแค่ความรักที่ต้องระมัดระวังทั้งเดือนนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข อย่าลืมสร้างกุศลด้วยการไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนากันนะคะ สวัสดีค่ะ